ตอนนี้ก็หกโมงนะครับเนี่ยตอนนี้ดูบรรยากาศนะครับ เต็มแน่นไปหมดนะครับรถ จากเมื่อตอนเช้าบ่ายสองโมงไม่มีคน ตอนนี้หกโมงเย็นนะครับเนี่ยตอนนี้เริ่ม เสียงดังมากเสียงดังมากครับ เต็มไปหมดเสียงดัง ก็สนุกดีนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไหนนี่ถนนมุขมนตรีนะครับอ่าเส้นเส้นทางนู้นนะครับเส้นทางนู้นจะไปอ่ามิตรภาพนะครับตรงนี้เป็นสามแยกที่ก็จะไปชลประทานวัดใหม่จะไปมิตรภาพนะครับส่วนเส้นทางนี้ก็จะเข้าในเมืองรถกำลังวิ่งเข้าในเมืองกันนะครับตอนนี้นะครับนะแล้วเดี๋ยวคงประมาณ สายๆก็เออเดี๋ยวคงประมาณค่ำๆมามืดๆประมาณสี่ห้าทุ่มก็จะทยอยออกมาจากในเมืองนะครับก็คงจะวันนี้ถ้าไม่น่าจะต่ำกว่าตีสองแน่ๆนะครับนะ